ในเทงวายให้ดื่มเหล้า ที่เพิ่งให้ผมดื่มเหล้าครับ น้องกันจิตไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทั้งสิ้นถ้าเขาไม่รักก็ทำให้เราลอกลวง ทำให้เราอกหักน้องไม่ต้องวิตกเหล้าคือประดับความสุขผมไปถามพี่ชวนเลยว่าชอบไหมเหล้า พี่ชวนบอกแกว่าชอบ แต่เจ้าวังเวิร์ดเนี่ยแกนะ พอนี้วังนี้ไม่ได้ยินข้าวแบบแม่เลยนะแก แกแกก็รู้จักพี่แก เพราะวันนี้ไม่รู้ ให้ผมดื่มเหล้าครับ น้องตกลงไหมน้องดื่มเหล้า เหล้านี่คือว่าไม่มีสิ่งเลยแล้วในขวดเหล้าน้องเอ้ยหนุ่ย มันยิ่งมีหกชนิดเลือดสัตว์ผสมกับเหล้า เอ้ยเจ๋งปืนมัน เจ้าแกลงเหล้าเหรอมึงโล ว่า ก็กินเหล้าแล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้ ก็ต้องศึกษา ว่าเหล้านั่นคืออะไรเหล้าก็ผสมอะไรเหล้าก็ทำที่ฉันแบบนั้นเสียเมา ก็หุ้งใหญ่แดงโจ๊ก ไอ้มึงไม่เจ๋งจะไปใต้ เหล้ามึงว่าทำเพื่อให้เมาดู ทำเพื่อให้เมา ใช้ลูกแป้ง ไม่กินตอกตอกตอก ก็ไม่กินไม่กินไม่เมานะอืม เออ ยังมีหกชนิดเลือดสัตว์ ในลาวเออ ในเมืองลาวกูแหละจริงว่ามีหกชนิดเลือดสัตว์มันคือ กูไม่กล้าใจ เลือดแรก ก็คือ เลือดนก ลาวเออ เลือดที่สองก็คือเลือดงู เลือดที่สามก็คือเลือดลิง เออ เลือด ที่สี่ ก็คือเลือดม้า เลือดที่ห้าก็คือเลือดเสือเลือดที่หกก็คือเลือดหนู ลาวนั่นในกวดนี่เออ แล้วมันคือ เวลาแสดงของผู้จงการกายวันนี้เนื้อ กินก็แก้วนึงมันแสดงว่าเลือดงูเลือดเลือดหนกเก้าเลยมึงไม่แหลกคนกินเหล้าเวลากินก็มันก็ จุกจิกจุกจิกเหล้าบ้านมันกินร้อยได้สี่จ้าตั้งแต่คืนไม่เบี้ยเปลี่ยนเลี้ยงเอากินดี นานกินก็กินก็กินแสดงว่าแก้วนึงข้าวไปเลยนั่นนั่นนั่นเลือดเลือดหนกข้าวไปเลย ปั๊บข้าวเหลาแก้วนึงเหลาแสดงว่าเลือดงูเข้า ตั้งคือหลังเลือดงูพอกินเสร็จแล้วเล่งลูกเล่งกลับไปหาบ้านหาเรื่องไม่โทษเจ้าแต่ว่านุ่นมันเหนื่อยมันคนเดียวเลยมึงนุ่นเดินลูกเล่ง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 รถไปจุ่มไปจุ่มรถไปจุ่มไปจุ่มปอนปอนปอนแห้งอยู่เหนือรถเราเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูของกูด้วย เดี๋ยวไม่กองเต่าแกนี่ เอ่อ ยัดแต่รามยัดแต่ซ้ำเลือดลิงนี่ มันคือลาเลือดลิงมึงไม่แล่เลือดลิง ก็ที่นั่นก็เลือดลิงก็เลือดลิงที่นั่นก็ถึง แสดงว่าซ้ำแก้วเข้าไปเลย เออ เลือดลิงเออ ก็พอถึงกับ ปั๊บก็ถึงซ้ำแก้วก็ซ้ำแก้วเข้าไปแล้วเข้าไปในโรงครัว อย่างงานอย่างการตรงนี้เดินลงเล่งไปลงเล่งไปนี่ลงเล่งเข้าไปในครัวเข้าไปในครัวยิบนู่นยิบนี่ทำเช้ายิบนู่นยิบนี่ยิบนู่นยิบนี่ยิบหลบตัวยิบหัวเทียมยิบ เหนือหมูยิบไปนู่นไปนี่ยิบไปนู่นไปนี่แล้วไปแหล่แหล่เลยไปเจ็กอยู่ในตุ้งนาตุ้งกางเกงเจ็ดอันมึงกินแหล่ ยิบกองเผือนยิบกองเผือนชาตินั่นเลยเหลือลิง เออ แล้วทีนี้ ยัดตีที่ยัดตีซี่นั่นก็คือเลือดมา โอ้โหเหรอปั๊บตำริดแบบนี้แม่มผ้ากูไปจับถูกเอง ไปเจ้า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  เออ นั่นแสดงว่าเลือดเลือดมา เช็ดเลือดมาที่เลือดเชื่อ ในลาวเออเลือดเชื่อนั่นหมอจริงๆเลือดเชื่อหมอว่าตึง พอพองานพอการไปตึงพอเดินลูกเล่งลูกเล่งลูกเล่งว่าตึงพลุกเข้าไปตึง อย่างแต่ก็การผิดเขาเล่นหนังอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วตึงพลุกเข้าไปในวิกหลอดเข้าไปนี่แม่มว่ะนั่งนี่ไม่เล่นเยอะนานเมา ป่านนี้ไม่ออกหรือชี้เยอะล็อกไม่ล็อกที่ ไรอย่างนี้ว่าลูก ลูกชี้จะออกมาตามเคร่งนึงว่านักโบก็ไม่รู้จักเลย ว้า หลวงบิดาวะ อะไรวะหลวงบิดาอะไรใกล้ป้าไหมรุ่นนี้ ไม่รู้จักไม่รู้จักเลยหลวงลูกชี้ว่าหลวงบิดา นั่นแสดงว่าเหลือเชื่อ งามกูไปได้กูไปใจเองว่าเห็นไหมนอนเคร่งหรือชี้มูนะ ไอ้ผวนใจอ้อมไปแจ้งเหลือเชื่อเขา มันแสดงว่าเหลือที่ห้า อะไรที่หกเหลือที่หกดังนั้นจบ จบหลังพอ จบโรงเรียนจีน rồi thôi là cường kính rồi mà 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 lên mà mà dọc cái hoa rồi làm cái này mới là kinh phết này làm êm non nặng đấy à cái chỗ cho tổ xe tổ đấy nó màนั้นมันก็อย่าโม่กับเราไม่ เด็กป่าไปนะไปจึงเคยเล่นก็ไม่จบ มันแสดงว่าเลือดที่ออกข่าวเลย เอ หน่วยเข่งแก้ง ลองเลยลองเลยเชื่อออกแต่นี่จะคนกูก็ห้อยลองเกิดมาไม่คนกินคนลาวกันนี่กินสักที กินเนี่ยเมาอย่างนั้น เออกูก็กินเหมือนกัน ที่ว่าเมามาเรียว่านสักทีกู เมาแล้วแล้วจ่าไปนู่นเนาะ ไปไหน ไปลำเด่นหรือว่าไปเป็นกองยาวสักที พวกพวกกองยาวก็อย่าลืมนะเจ้าเจ้านะแน่นอนแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไปแสดงอย่างเต็มที่แล้ว บ่ายคือกูไปถึงกันมาเล่นไปหมด ว่าที่จริงแหลมมาเตียงมือทั้งสองข้าง <laughs> จริงไม่เลยอยู่ไหน ไอ้จอยลืมเลยลืมลืม ลืมไม่รู้จริงอยู่ไหน กันเอาไปไปไปไม่เอาไม่จริงเออ ไม่ ถ้าอย่างนั้นไปซื้อพี่นุ้ยพี่เพิ่ม ไปซื้อมาสักลังเลยนะ เราดื่มอย่างเต็มที่เลยพี่กลับเออตกลง แปะ เอาแปะ เอาเหล้าดิแปะอ่าเอาว่า ยังไม่คิดลังเหรอเออเอาเหล้าอ่า ขวดอะไรแปะ อ่าไม่กี่เบียร์ขวดขวดขวดหกหกเลี้ยงหกเลี้ยงอะไรวะหกเลี้ยง หกเลี้ยงหกเลี้ยง หกเลี้ยงหกเลี้ยงไม่รู้หกเลยไม่รู้ออกไปโอเลี้ยงเลยแน่ไอ้เพลงมันมันจิตกับกูแล้วแต่ทีนี้ฉันโอเลี้ยงด้านนี้แล้วพุ่งโผล่ เพื่อนเอิญไม่กินกูหลับคนเดียวด้านนี้แล้วพุ่งระเบิด เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยเออ เอามาเลยเออตังเสียบเรียบร้อยเออเอา มึงกินเลย กูกินก่อนรับรองแน่เออ เออกินเถอะ กิน เหล้า แม่ น้อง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 ดื่มก่อนน้องตกลงพี่ ดื่มเหล้า ผมจะดื่มเหล้าและจะลืมโสระยาและจะลืมความรัก เออ เออลืมเลย ต่อไปนี้ฉันไม่รักใคร ฉันจะขอรักเหล้า และรักแม่โขง เหล้า ฉันมองเหลือเกิน แม่เอ้ยน้องเมา น้องเมานี่แม่ จ้าเผื่อเต็งแล้ว ก็กินเลยฮะจ้าผู้ชายไม่ว่าหนึ่งก็ จ้าเผื่อฮะ ไอ้เต็ง จ้าเผื่อเต็ง ฮะ จ้าเผื่อว่า อะไรวะ จ้าเผื่อ จ้ามันเล่าเลยเปรตไม่กูไม่เหลือเรื่องเลย นอกแล้วก็ ใจจ้าปัญญาเอง จ้าปลือไว้เอาไปจ้ามแหลกเตียงดู ไป จ้ามแหลกเตียงดูว่าจ้าปลือเรา แก่เจียมในประเทศมาเลเซีย ไปทาง ไม่หรอกแกนี่ปานี้แกกูเจ้าอ่ะแกกาวจุ้งเลยจ้ะ เคยแปะเตียง กาวจุ้งเคยมาจุ้งเนี่ย เนี่ย กินกินเนี่ยมากินซ้ำไม่กินที่โอ้ยอย่างนี้แม่กูเมาจะได้ไม่ทันได้กิน อ่ะ มึง โซรยามึงมึงลืมลืมเราใช่ไหม เราหนุ่ยป่ะโอ้ป้าของเราแก้วหนุนแรงปากกลางเฮ้ยมึงอย่าตามเจ้ากู เรื่อยเรื่อยมันอยู่ที่ไกล โอ้จีนปากกลาง ซ้ำมาหลวมห้องกับกูเลยปากกลาง ไม่รู้เลย ไอ้เลยแม่ปากกลางไม่รู้เลย ไป เราไม่รักแล้วเรากับโซระยะ รักเราคนเดียว ชีวิตนี้ไม่รักใครเลยก็รักเราคนเดียว มันเยอะเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยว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  มา ตกลง เรื่องไม่จำเชื่อเราเออตกลง เดี๋ยวมันก็ดีให้มันเรื่องเลยนี่กูก็วอนกินแล้วเรา แต่ว่ากูเจอเสือเองกูไม่กินแล้วเพื่อนเสือกูกินทิ้งเลย เดี๋ยวกินตกลงมาไปไปเลย ยังเหลือเทควันเลย นี่ ไหว ถุงเสียซ้ำได้ของอ่ะหมด โอ้ โห เด็กอ่อนหน้าอ่อนตีนอ่อนหลังมันเด็กกูก็กินนี่ล่ะ ไอ้ไอ้เลย ไอ้เลยเฉยอ่ามีไส้กรอกเคยกันอยู่นี่ แม่เอ้ยโอ้ยอย่าที่แมน อะไรน่ะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไส้ข้อ อ๋อมีไส้มือ ว้าลุงจะรวยนัดแล้วนี่พอกินเหล้า ไส้มือพออย่าที่แมนต้องเอาพึ่งคือแล้ว อ๋อพอปักหนึ่งเดินมาตึง ก็ถึงเวท ดาว พอปักหนึ่งเดินมาตึงคุณเวทเป็นนานาเกิดโปรดสุนทร ตอนนี้นะ ก็ยังมองจะลืมตัวลืมตนแหละเจ้ากว่าพร้อมไปด้วยร่องโยธา ก็ยังเมาไม้ เฮ้ย เธอ ฉันไม่ขอรักใครฉันจะขอรักเรา เราจ๋า ผู้หญิงฉันไม่รัก เพราะผู้หญิงทำให้ฉันอกหัก ต่อไปนี้ฉันจะแต่งงานกับเราเราจ๋า ได้แรงเลยที่ไหนนั้น เออ ไม่อยากให้กูเลยนะ แสบแล้วที่แสบปวดใจ ใจน้องยังไม่รู้สึก หรือจะดำเป็นหมึกน้องไม่นึก ของกว่างอง จริงเสียแม่คุณเสียแม่คุณแสงออกใคร ปล่อยเอาไว้ทำไมเพราะว่าใจแหลกแล้วคุณก้อง ที่ไม่ใจลองเต้าเห็นว่าเจ้าจะน้องกอดคลอง จากแม่ก็ร้องตายเสียไม่มีลอกลูกตาตายเสียไม่มีลอกลูกตา ไม่ไหว ออบออบออบเสียงข้าวเดือนออก ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ให้ว่ามันร้อนทั้งหมดในทุ่งแดงไม่รู้มันพื้นให้กู ดันนี้กูตัวจ่ากูไม่กินแล้ว จอยไปเล่นงานกูจะช่วยเนื้อเนืองเพ่นะถูกเลย ไปกิดกูช่วยหัวจั่วเปื่อนแล้วกูไม่คิด หัวจั่วไม่ใช่กิดใกล้กูกู ช่วยหัวจั่วแล้วกูเจียวเล่นคนเดียวแล้วนะจ๊ะ โน่น่าจริงหัวจั่วมึงจริง โอ้ย กลุ้มใจ ไม่ไม่แต่งงาน ไม่แต่งงาน กับผู้หญิงฉันจะขอแต่งงานกับเราเออ ฮะ เสียงใครล่ะ เสียงผู้ชายอยู่หน้าห้อง เสียงผู้ชายอยู่หน้าห้อง ฉันจะ ออกไปดูว่าเสียงของใคร หรือว่าเสียงของพี่กันชิดหรือยังไง พอเดียวหนึ่งจะกล่าวถึง พ่อน้องจำเรือน พอเดี๋ยวนึงจะกล่าวถึงน้องจำเรียงแม่เนื้อเกรงยินเสียง ว่าเสียงใคร นะ เสียงร้องกลาง น้องเอ้ยอยู่ที่น้องกันหลายยานี่นะ เรื่องสู้ได้อยากจะรู้ กระตุกการออกมาดู ว่าปี ของสามีแล้วหนูเอ้ย พอออกมาดูนี่รู้เรื่องว่าสามีโอเทวีเข้ามาใกล้ ยกมือไหว้ปัสดา พี่จ๋า จำเรียงนึกว่าใครครูของพี่ พี่กลับมาแล้วหรือจ้าตัวหนัวของเมีย จำเรียงไม่รู้หรอกว่า ว่าพี่กลับมาหาเรียง เรียงไม่นึกไม่ขวัญว่าพี่ไม่กลับมาหาแล้ว แต่ว่า พี่จ๋า พี่รู้หรือเปล่าว่าเรียงกำลังคอยถึงพี่ ออกไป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  ฉันไม่แต่งงานฉันไม่รักฉันไม่ชอบ กับผู้หญิงที่หลอกลวง เพราะผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้ผมอกหัก ออกไปออกไปออกไปอย่ามายุ่งกับฉัน พี่ ทำไมด้วยพี่ทำกับเมียเช่นนี้ ตัวหนัวของเมีย ออกไปอย่าเข้ามาจูบผม อย่าจูบ ออกไป ต่อไปนี้ ฉันไม่ขอรัก ไม่ขอรักกับผู้หญิงเลยจะขอรักกับเราจะแต่งงานกับเราออกไป เราจ๋าเราช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเรา แก แกไม่เจอน้องจำ